นั่งตรงนั้นเลย เอาไอ้ เก้าอี้นะคะเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ยาย นั่งตรงนั้นแม่แม่มันหักนั่งตรงนั้นไม่ได้ อันนี้ชนะโค
อีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างพากันแชร์และถูกพูดถึงอยู่บนโลกออนไลน์ในขณะนี้ ภายหลังสมาชิกผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า มาลิซ่า ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอที่ทำเอาหลายคนต่างพากันซึ้งไปตามๆกัน สำหรับเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งที่ได้โหมงานหนักเพื่อจัดเตรียมงานบวชให้กับหลาน จนป่วยหนักไม่สามารถไปร่วมงานบวชของหลานได้ สุดท้ายก่อนวันบวชหลานจึงตัดสินใจเดินทางมาที่โรงพยาบาล เพื่อตั้งใจมากราบลาบวชคุณยายถึงโรงพยาบาล โดยมีญาติญาติประคองคุณยายมานั่งและหลานๆทั้งสี่ คุกเข่าอยู่หน้าประตูห้องพักผู้ป่วย ก่อนจะก้มกราบและกล่าวลายายไปบวชทั้งน้ำตา ด้านคุณยายพอเห็นดังนั้นก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นกัน ซึ่งทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ซึ้งและมีความสุขไปพร้อมกัน อย่างไรก็ตามภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะ ต่างก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย บางส่วนระบุว่านี่แหละครับ มันคือความรักที่ยายมีให้กับหลานๆ ต่อให้เหนื่อยจนสุดตัวก็จะทำ มันคือความรักของหลานๆที่มีต่อยาย มันคือสะพานบุญที่พ่อแม่พี่น้องหลายคนรอวันนี้ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุ เห็นแล้วน้ำตาไหลออกมาเองไม่รู้เพราะอะไร ขอให้หายไวๆนะครับยาย ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ยายหายไวๆนะคะ และขอให้ยายหายไวๆ ยายมีบุญที่ลูกหลานบวชให้ สาธุค่ะ
นั่งตรงนั้นเลย เอาไอ้ เก้าอี้นะคะเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ยาย นั่งตรงนั้นแม่แม่มันหักนั่งตรงนั้นไม่ได้ อันนี้ชนะโค อ่าอากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอวิดีโอตอนตอนบวชนาคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอวิดีโอเด้อ อ่ะ อ่ะพากันกราบยายสามครั้ง บอกยายหายไวๆแล้วก็เดี๋ยว
กินข้าวเยอะเลยแม่ กินข้าวเยอะเลย กินได้ก็อยากกินเลย